สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แมนยูปะทะลิเวอร์พูลนะครับสิบสิ่งที่เราควรรู้ก่อนเกมสำคัญที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเตรียมตัวให้พร้อมนะครับลิเวอร์พูลมุ่งหน้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกหวังที่จะแก้ไขความผิดพลาดจากฤดูกาลที่แล้วนะฮะและเริ่มต้นใหม่ภายใต้หัวหน้าโค้ชคนใหม่อาร์เนอ สล็อตครับเริ่มต้นชีวิตในฐานะหัวหน้าโค้ชของหงส์แดงได้อย่างน่าประทับใจด้วยการคว้าชนะสองนัดติดต่อกันในลีก อย่างไรก็ตามการปะทะกับแมนยูในวันอาทิตย์นี้ถือเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเนื่องจากลิเวอร์พูลต้องเดินทางไปเยือนคู่แข่งที่ขมขื่นที่สุดซึ่งพวกเขามักจะต้องดิ้นรนอยู่เสมอ นี่คือทั้งหมดที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือดนี้นะฮะ หนึ่ง สล็อตเจอบททดสอบจริงจังตอนนี้สล็อตกำลังไปได้สวยแฟนๆชอบสไตล์การเล่นของเขาหลังจากชนะอิปสวิชและเบรนท์ฟอร์ดความใจเย็นของโค้ชชาวฮอลแลนด์ก็เป็นที่จับตามองและที่สำคัญที่สุดคือเขาทำในแบบของเขาไม่ใช่เลียนแบบเจอร์เก้นคล็อป แต่เกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นคือบททดสอบที่ยากที่สุดของสล็อตแรงกดดันมาเต็มกลยุทธ์และความสามารถในการกระตุ้นลูกทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะต้องถูกจับตามองถ้าชนะชื่อเสียงของเขาจะพุ่งกระฉูดก่อนพักเบรกทีมชาติแต่ถ้าแพ้หมดรูปอาจจะมีเสียงวิจารณ์ตามมา สอง ชุดแข่งที่สามใหม่ของหงส์แดงจะลงสนาม ลิเวอร์พูลเปิดตัวชุดแข่งที่สามใหม่นะครับเมื่อต้นสัปดาห์โดยมีโลโก้ไนกี้แนวตั้งเพื่อสนับสนุนแคมเปญ Together We Rise ซึ่งส่งเสริมฟุตบอลหญิงเสื้อสีขาวมาพร้อมกับถุงเท้าสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำโดยอลิซงเบเกอร์เคยใส่ชุดผู้รักษาประตูสีเขียวลงสนามมาแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลจะได้เห็นชุดนี้เป็นครั้งแรกในเกมพบกับแมนยูหวังว่าจะนำโชคมาให้สามารถซื้อชุดแข่งขันได้ที่ร้านค้าอย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ สาม แมนยูภายใต้การกุมทีมของเอริกเทนฮากยังไม่ปังถึงแม้จะทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์ซึ่งบางคนอาจจะเก่งแต่แมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากก็ยังดูธรรมดาธรรมดาพวกเขาชนะหนึ่งเกมกับฟูลแลมและแพ้กับไบรตันหนึ่งเกมแมนยูมีผู้เล่นที่อันตรายเสมอแต่พวกเขาไม่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนเลยดูเหมือนจะเจาะง่ายและยังคงเป็นทีมที่ขาดความการเล่นเป็นทีมน่าสนใจเอริกเทนฮากจะเปลี่ยนผู้เล่นหลังจากแพ้ไบรตันหรือไม่อาจจะส่งนักเตะใหม่ลงเล่นเยอะหน่อยแมตต์เดลิกและโจโจเชเซ่อาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์และเมสันเมาท์ที่บาดเจ็บหลายสัปดาห์แต่สโมสรพลาดกำหนดลงทะเบียนมานูโอกาเตกองกลางคนใหม่สำหรับเกมนี้แล้วเลนี่โยโรวิกตอร์ลินเดเลฟลุคชอทะเลมาเลเซียและรัฐมุนไฮลุนต่างก็บาดเจ็บทั้งหมดโดยการนักเตะแมนยูจะลงสนามในเกมนี้ที่เป็นไปได้ก็มีองเดรโอนาน่ามาแชมาซอรุยมาทัตเดลิกส์ลิซาโดมาเตเนสดิโกดาโลคาซิเมโลคอบบี้เมนูฮามัดดิโรบูโน่ฟ r นันส์และมาคัตแรดฟอร์ดพร้อมกับโจโฉเชอร์เซ่ ประเด็นที่สี่ลิเวอร์พูลจะขาดแค่หนึ่งคนที่บาดเจ็บโดยคาดกันว่าเคอร์ติส โจนจะพลาดเกมสุดสัปดาห์นี้กับแมนยูเพราะบาดเจ็บเล็กน้อยสล็อตยืนยันว่าเขายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเมื่อวันศุกร์โชคดีที่น่าจะเป็นคนเดียวที่มีอาการบาดเจ็บดังนั้นสล็อตน่าจะส่งสิบเอ็ดตัวจริงชุดเดิมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดลงสนามโดยที่อิบรามาโกนาเต้จะได้ลงเล่นก่อนจาเรคอนไซอีกครั้งส่วนไรอันสแกฟเฟนแบร์กที่โดดเด่นในตำแหน่งของการต่อรับน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแต่เกมนี้จะเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดของเขาส่วนเฟเดริโกเคียซ่าดาวเตะใหม่สามารถลงเล่นได้แต่สล็อตบอกว่าโอกาสที่เขาจะไม่ได้อยู่ในทีมนั้นมีมาก โดยการการนักเตะลิเวอร์พูลที่จะลงสนามมีไอซงเบเกอร์เทนอเล็กซานเดอร์โนโกนาเต้เวอร์จิลฟันไดส์โรเบอร์สันกาเฟนแบร์กโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์ซาร่าและลุยดิอาร์ตพร้อมกับดีโกโจตา ห้า สล็อตชมนักเตะใหม่สล็อตได้พูดถึงแผนสำหรับเฟเดริโกเคียซ่าและชมว่าเขาจะนำอะไรเข้ามาสู่สโมสรเขาซ้อมกับเราในวันศุกร์นี้แต่โอกาสที่เขาจะไม่ได้อยู่กับทีมนั้นมีมากกว่าผมไม่คาดหวังว่าเขาจะได้ลงแต่ผมไม่รับประกันหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการทำงานที่นี่คือวัฒนธรรมของทีมพวกเขาทำงานหนักมากเพื่อบรรลุเป้าหมายดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้เล่นคนแรกที่เรานำเข้ามามีทัศนคติในแบบเดียวกันและนำวัฒนธรรมเดียวกันมาด้วยการทำงานหนักทั้งในและนอกสนามเพื่อพยายามทำให้ตัวเองดีที่สุดและเขารวมสิ่งนี้เข้ากับการทำประตูและการเล่นเกมรับที่ดุดัน หก สถิติที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ดีนักแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนกลัวในการไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดและพวกเขาก็มีเหตุผลมีบ้างที่ชนะแบบน่าจดจำเช่น ห้า ประตูต่อศูนย์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่บ่อยครั้งที่หงแดงเล่นไม่ออกลิเวอร์พูลชนะแค่ เจ็ด ครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในรอบ สามสิบสอง ปีของศึกพรีเมียร์ลีกไม่มีครั้งไหนเลยในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แฟนๆเจ้าบ้านจะพร้อมกดดันสุดๆสุดสัปดาห์นี้แต่แฟนหงแดงต้องรับมือกับสถานการณ์ให้ดีกว่าที่เคยเป็นมาไม่แน่ใจว่ามีอาการฝังใจที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่าแต่ผู้เล่นชุดนี้ล้วนแล้วแต่เคยเจอความพ่ายแพ้เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาต้องแสดงให้เห็นถึงการตอบโต้ ประเด็นที่เจ็ดรู้หรือไม่โมเบซาลานะครับกลับมามีฟอร์มดีครั้งทำสามลูกในสองเกมลีกนัดล่าสุดฤดูกาลนี้และเขาก็รักการเล่นกับแมนยูด้วยดาวเตะในวัย สามสิบสอง ปีมีส่วนร่วมกับ สิบแปด ประตูกับ สิบเอ็ด เกมหลังสุดที่เจอกับคู่ปรับตลอดกาลแมนยูโดยซาลายิงไปถึง สิบสี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ซาลายังยิงประตูได้ในเกมไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด สี่ ครั้งหลังสุดด้วยแสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจในการเล่นเกมใหญ่หวังว่าจะเป็นในแบบเดียวกันในวันอาทิตย์นี้นะการดวลกับดิโก้ดาโลนั่นจะเป็นกุญแจสำคัญ ประเด็นที่แปดแอนโทนีเทเลอร์จากแมนเชสเตอร์จะเป็นกรรมการแอนโทนีเทเลอร์นะเกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้รับเลือกเป็นกรรมการในวันอาทิตย์นี้ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยข้อดีก็คือเขาเคยตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนยู สี่สอง และ ห้าศูนย์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพั พันยี่สิบสอง จริงๆแล้วเทเลอร์ก็ตัดสินเกมลิเวอร์พูลมากกว่าสโมสรอื่นถึง หกสิบ แมตช์ตามมาด้วยเชลซี ห้าสิบเอ็ด แมตช์อาร์เซนอล ห้าสิบ แมตช์เอเวอร์ตันและแมนยู สี่สิบเจ็ด แมตช์เท่ากันนะฮะส่วนเกรย์เบรสวิตนะครับและแอนดี้นูตจะเป็นผู้ช่วยกรรมการของแอนโทนีเทเลอร์ในวันอาทิตย์นี้ส่วนแซมวัตรอดเป็นห้อง วี เอ อาร์ นะครับ ลิเวอร์พูลปาดหน้าบาร์เซโลนาคว้าตัวเคียซ่าในช่วงนาทีสุดท้ายของตลาด มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมานะครับว่าบาร์เซโลนาเกือบที่จะคว้าตัวฟาเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีไปร่วมทีมได้ก่อนลิเวอร์พูลจะเข้ามาตัดหน้าไปในช่วงท้ายของตลาด เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะลิเวอร์พูลสร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลด้วยการเซ็นสัญญากับฟาเดริโกเคียซ่ากองหน้าทีมชาติอิตาลีจากยูเวนตุสเคียซ่าเคยเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองแต่หลังจากได้รับบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้า ประกอบกับการถูก ใช้งานไม่ตรงตำแหน่งโดยมัสซิมิโลโน อาริกีโค้ชคนก่อนของยูเวนตุสและไม่รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างติโก้ ม็อกตาทำให้เขาไม่โอกาสลงสนามมากนักและไม่อยู่ในแผนการทำทีม ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวเคียซ่าได้ในราคาที่ถูกอย่างน่าเหลือเชื่อเพียงแค่สิบล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมบางประการ มีรายงานจากสื่อในสเปนนะครับว่าบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจในตัวเคียซ่าเช่นกันและได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะไปแล้วด้วยเป็นระยะเวลาสามปีแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเสนอราคาให้กับยูเวนตุสต่ำเกินไปเพียงแค่แปดล้านปอนด์เท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าบาร์ซ่าไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะคนใหม่ให้กับเคียซ่าได้อยู่แล้วเนื่องจากติดปัญหาการเงินและกฎ Financial Fair Play แม้ว่ารายงานนี้อาจจะไม่มีมูลความจริงทั้งหมดแต่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วแล้วก็ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าขบขันและนั่นก็แสดงให้เห็นถึงปัญหาในการบริหารจัดการของบาร์ซ่าในหลายๆด้านสรุปบาร์ซ่าเองพลาดโอกาสในการคว้าตัวเคียซ่าไปอย่างน่าเสียดายเพราะเพียงแค่เสนอราคาที่ต่ำกว่าลิเวอร์พูลเพียงแค่สองล้านปอนด์อีกทั้งยังไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะได้อยู่แล้วเนื่องจากปัญหาภายในสโมสรนั่นทำให้ลิเวอร์พูลได้รับประโยชน์และคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ในที่สุดนะครับ เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับเผยกฎใหม่ของอาร์เนอ สล็อตที่ลิเวอร์พูล เทนอเล็กซานเดอร์โนเปิดเผยถึงการปรับตัวของทีมลิเวอร์พูลต่อการเปลี่ยนแปลงภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตโดยกฎใหม่ที่สล็อตนำเข้ามาก็คือผู้เล่นทุกคนต้องช่วยกันในเกมรับอย่างเต็มที่หากไม่ทำตามกฎนี้จะไม่ได้ลงเล่น สล็อตเริ่มต้นฤดูกาลดีๆนะพาทีมเก็บชัยชนะสองนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกและกำลังจะเจอบททดสอบสำคัญกับเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้เทนอเล็กซานเดอร์โนซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นตัวจริงทั้งสองนัดภายใต้การคุมทีมของสล็อตแม้จะเพิ่งกลับมารายงานตัวช่วงปรีซีซั่นต้นเดือนสิงหาคมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สอง พันยี่สิบสี่ เขามีความมั่นใจในทีมและการเล่นภายใต้สไตล์ใหม่ของสล็อตแม้จะยังมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงทีมลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการไม่เสียประตูเลยสองนัดแรกซึ่งเป็นการพัฒนาเกมรับอย่างเห็นได้ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับสถิติสองฤดูกาลสุดท้ายภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปอเล็กซานเดอร์โนยอมรับว่าสถิติเกมรับของลิเวอร์พูลต้องดีที่สุดในลีกหากต้องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เขาเผยว่าสล็อตกำหนดให้ผู้เล่นทุกคนต้องมีส่วนร่วมในเกมรับหากต้องการลงเล่นให้กับทีมกฎนี้ไม่เพียงแต่ใช้กับกองหลังเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงกองหน้าอีกด้วยทุกคนจะต้องช่วยกันทำงานเป็นทีม ทีมที่มีประสบความสำเร็จในปีก่อนรวมถึงลิเวอร์พูลเองก็เป็นทีมที่สามารถเล่นฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นได้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีเกมรับที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์ลีกได้สรุปอาร์เนอร์สล็อตเน้นย้ำถึงเรื่องเกมรับเป็นพิเศษและผู้เล่นทุกคนจะต้องช่วยกันทำงานกันเป็นทีมหากต้องการเล่นให้กับลิเวอร์พูลถ้าหากใครไม่ทำตามก็ไม่ได้ลงเล่น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ